เจ็บคอซื้อยาอมมาอม ทำไมอมแล้วดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเจ็บคอไอไม่ดีขึ้น คำถามคือสรุปแล้ว ยาอมแก้เจ็บคอ ยาอมแก้ไอ มีไว้เพื่ออะไร มีอะไรที่เราต้องรู้ ยาอมก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะฮะที่ผู้ป่วยมักจะถาม แล้วก็มักจะเห็นว่าผู้ป่วยที่มาปรึกษาด้วยไอเรื้อรัง มักจะผ่านการมียาอมมาก่อนอยู่แล้ว หลายคนอมจนลิ้นดำนะครับ หลายคนอมยาสมุนไพรบ้าน หลายคนอมแบบยาที่ผสมเมนทอล สวัสดีครับหมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น วันนี้เรามาลองดูกันว่าข้อดีข้อเสียของยาอมเนี่ยมีอะไรที่เราต้องรู้ มันช่วยระงับการไอลดเสมหะได้จริงหรือไม่ ก่อนอื่นครับให้เรารู้ก่อนว่าอันนี้ให้จำไว้เลยนะครับ ยาอมมีไว้เพื่อบรรเทาอาการ ไม่ได้รักษา ดังนั้นหากเราเป็นผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ ที่ผมเคยพูดเสมอ มีเสมหะหรือไอเรื้อรังนะฮะ เป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ มีคนไข้ที่เป็นเบาหวาน โรคหัวใจ โรคปอด โรคทางเดินหายใจของผมนะครับ หรือคนไข้ที่กินยากดภูมิ เป็นมะเร็ง เป็น เอช ไอ วี หรือกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเรารู้อยู่แล้ว ถึงจุดนี้ทุกคนน่าจะจำได้ ถ้าเรามีอาการไอหรือเสมหะในลำคอเรื้อรังนะครับ ควรจะปรึกษาแพทย์ อย่าพึ่งแต่ยาอมนะครับ อันนี้ เทคโฮมอันที่หนึ่ง อันที่สองคือยาอมอย่างที่ผมย้ำไม่ได้มีไว้รักษาเอาไว้บรรเทา ดังนั้นพวกนี้จะบรรเทาช่วงแรกเวลาเรากินเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะบรรเทาอาการได้ดีมาก บางคนได้ถึง แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเรายังมีโรคที่เรายังไม่ได้แก้ จะสังเกตว่ามันจะเริ่มเอาไม่ค่อยอยู่ละ จากเดิมบรรเทาได้ถึง แปด ชั่วโมง เดี๋ยวนี้อาจจะเหลือ สี่ ชั่วโมง เป็นมากขึ้นก็ สอง ชั่วโมง แล้วก็สุดท้ายแทบจะช่วยไม่ได้เลย ตอนมาเจอแพทย์เนี่ยก็จะเห็นว่าอมจนลิ้นดำละนะครับ พกยาแก้ไอติดมือมาตลอดนะครับ อันนี้อันที่สองคือระยะเวลาที่มันจะช่วยมันจะสั้นลง อันที่สามครับ ยาอมพวกนี้เนี่ยหรือยาน้ำก็ได้ครับ วันนี้ผมเน้นยาอม ยาอมเนี่ยมีในรูปแบบสมุนไพรนะฮะ พวกมะมะทั้งหลายมะแว้งมะขามนะฮะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับ ด้วยสรรพคุณอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือยาแก้ไอสมุนไพรบ้าน พวกนี้มีฤทธิ์ในการละลายเสมหะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการระงับอาการไอช่วยได้ครับ ซึ่งเป็นยาบรรเทาอาการ โอเคนะฮะ แต่ผลเสียก็มีครับ พอเรากินพวกมะแว้งมะขามป้อมนานๆเนี่ย นอกจากจะมันไม่ออกฤทธิ์แล้ว บางทีมันเริ่มสะสมทำให้เรามีการท้องเสียได้นะครับ อันนี้ในบางราย โอเค ทีนี้กลุ่มถัดไปคือยาอมที่ผสมเมนทอลอ่าอันนี้ครับอมแล้วเย็นอมแล้วชื่นใจที่เราเห็นในท้องตลาด ยาอมพวกนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารเมนทอลนะฮะลองอ่านในคู่มือได้นะครับซึ่งก็ทำมาจากเปปเปอร์มินต์เนี่ยแหละครับที่เรารู้เมนทอลเนี่ยจริงๆแล้วมีที่ใช้นอกจากจะเป็นยาอมแล้วก็เป็นยาทายาสเปรย์คอแก้เจ็บคอ เมนทอลเนี่ยมีที่ใช้หลากหลายมากในวงการแพทย์เรานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสารที่มีประโยชน์นะครับเมนทอลยังอยู่ในรูปแบบของยาดมดมแล้วรู้สึกเย็นสบาย คำถามคือยาอมที่มีส่วนประกอบของเมนทอลเนี่ย มันช่วยระงับอาการไอได้ยังไง เมนทอลเนี่ยมันมีฤทธิ์จริงๆการอธิบายยังไม่มีชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่เท่าที่เราเข้าใจกันก็คือเมนทอลเนี่ยมันมีฤทธิ์ทำให้เย็น ดังนั้นการเย็นเนี่ยมันจะทำให้ปลายประสาทชาพอปลายประสาทชาเนี่ยมันก็ลดการระคายเคืองแล้วก็ลดการส่งกระแสไปที่สมองผมนะทำให้ สารสื่อประสาทในแง่ของการไอเนี่ยมันน้อยลง พูดง่ายๆก็คือว่าทำให้คอเราชา พอคอเราชาเย็น มันก็ไม่ค่อยไอมันก็บรรเทาได้ถึงระดับหนึ่ง นะครับดังนั้นจะสังเกตว่ายาอมเนี่ยโดยเฉพาะชื่อฝรั่งทั้งหลายเนี่ยที่เราเห็นตามร้านสะดวกซื้อซองละประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยลองไปดูนะครับมันจะมีเมนทอลผสม นอกเหนือจากเมนทอลบางทีบางคนเขาก็ใส่ส่วนผสมอื่นเช่นมะนาวอย่างเงี้ยนะครับหรือน้ำผึ้งนะครับมีอีกหลายยี่ห้อเลยครับหลายแบรนด์เลยนะครับบางแบรนด์มีแบบมีน้ำตาลบางแบรนด์แบบไม่มีน้ำตาลนะครับ ถามว่าผมแนะนำให้กินไหมครับหรือแนะนำให้อมไหมได้ครับเพราะว่าพวกนี้ก็เป็นเพียงแค่ยาอมบรรเทาอาการ สมมุติเราต้องไปประชุมไปเดินทางไปขึ้นรถไฟหรือไปที่สาธารณะเราก็คงไม่อยากไอต่อหน้าคนอื่นก็อมได้ครับเพื่อลดอาการคันคอลดเสมหะแล้วก็ลดอาการไอได้ครับแต่ย้ำอีกทีนะครับคนที่ไอเรื้อรังแต่ไปซื้อยาอมมาเพื่อบรรเทาอยู่อย่างต่อเนื่องอันนั้นไม่ถูกต้องครับอันนั้นผมคิดว่าเราควรจะรีบปรึกษานะครับอย่างตัวอย่างเคสเนี่ยวันนี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้มีผู้สูงอายุท่านหนึ่งมา ลูกพามาว่าเนี่ยไอเรื้อรัง แล้วก็ชอบไปซื้อยาอมเนี่ย ที่อมแล้วลิ้นจะดำเนี่ย นะครับ เป็นยาสมุนไพรบ้านเมืองเราเนี่ยอมมาอย่างนั้นเจ็ดแปดเดือนละ อมจนลิ้นดำเลยแต่ก็ไม่ยอมมาตรวจ พออมแล้วรู้สึกดีก็คิดว่าไม่มีอะไรเห็นไหมครับถ้าคนที่เป็นผู้ติดตาม เอ่อ YouTube ผมก็จะเริ่มรู้ละไม่ได้เพราะผมย้ำเลยถ้ายิ่งผู้สูงอายุไอติดต่อกันเกินสองอาทิตย์ปรึกษาแพทย์ใกล้บ้านอย่างน้อยไม่จำเป็นต้องเป็นหมอปอดก็ได้ให้เขาฟังปอดให้เขาตรวจคอหรือเป็นไปได้เอ็กซเรย์ปอดนะครับอ่ะกลับมาที่ผู้สูงอายุท่านนี้ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับก็ไปเอ็กซเรย์ก็มีก้อน ผมก็ส่องกล้องวันรุ่งขึ้นตัดออกมาก็เป็นมะเร็งปอดอายุ แปดสิบเก้า นะครับ ถามว่าการรักษาไหมก็เข้าสู่กระบวนการรักษากินยาพุ่งเป้าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่ย้ำ ถ้าสมมติย้อนเวลาไปได้แปดเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าเขามาตรวจแล้วมันเริ่มเจอสัญญาณตั้งแต่เริ่มๆก็อาจจะเปลี่ยนแนวทางการรักษาได้ไม่ต้องมาเจอในขั้นนี้ก็ได้ ย้ำอีกทีบ้านเราเนี่ย เรายังเจอมะเร็งปอดในระยะท้ายๆกันเยอะอยู่นะครับยังไงก็ช่วยรณรงค์ ว่า อย่าให้บ้านเมืองเราเนี่ยเต็มไปด้วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายซึ่งวิธีเดียวก็คือมาเจอตั้งแต่ระยะเนิ่นๆซึ่งวิธีเดียวที่จะเอาชนะก็คือเตือนผู้ป่วยให้มากที่สุดว่าเมื่อไหร่ไออย่าพึ่งยา อย่าพึ่งยาอมอย่าพึ่งยากินอย่าพึ่งยาจิบ ถ้าเกินสองอาทิตย์แล้วหรือท่าทีไม่ดีมีประวัติเสี่ยงให้ปรึกษาแพทย์โอเคไหมครับทีนี้คำถามคือสรุปแล้วยาอมเมนทอลนี้ดีไหมผมแนะนำไหมคำตอบคือดีครับแนะนำครับ ก็ถืออย่างที่ผมบอกก็เป็นยาอมที่มีอยู่ในบ้านเมืองเรามานานใช้ได้ปลอดภัยครับมีผลข้างเคียงไหมมีครับแต่น้อยนะครับเราเรียกว่าเอ่อเมนทอลเป็นพิษซึ่งอันนั้นคือต้องเกิดในพวกที่เขาแบบ อมเป็นวิถีชีวิตเลยอ่ะอมตลอดอมเป็นนิสัยเนี่ยบางคนชอบอมอยู่ตลอดเวลาอันนั้นอ่ะก็เสี่ยงอันตรายเมนทอลเป็นพิษก็ไม่ถึงขั้นอันตรายก็อาจจะทำให้ลมเยอะปวดท้องท้องมวนได้นะครับบางคนอาจปากชาได้นะครับสำหรับเด็กก็มีนะครับมียาอม ยาอมหรือยาเมนทอลที่ผสมน้ำก็มีนะครับในเมืองนอกเราก็ใช้เมืองไทยก็มี แต่ย้ำอีกที ปรึกษาแพทย์โดยเฉพาะถ้าเรามีความเสี่ยงหรือถ้าเราติดเชื้ออยู่อย่างเงี้ยช่วงนี้โควิดระบาดคนไข้ก็จะเจ็บคอเยอะนะครับโควิดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเจ็บคอเลย หนึ่งในหนึ่งในวิธีการรักษาคือการพ่นยาหรือให้ยาอม นะครับ นอกเหนือจากยาอมแก้เจ็บคอหรือระงับอาการไอมีอย่างอื่นไหมกลับไปดูคลิปอ่อนได้นะครับสิ่งที่ผมเคยพูดสามคลิปหลักๆก็คืออาหารที่ช่วยลดเสมหะนะครับสองก็คืออะไรฮะคือยาแก้ไอสามคือยาแก้ไอสมุนไพรบ้านเมือง ลองไปดูสามคลิปนี้หากเรามีอาการไอแล้วก็เราต้องพึ่งยาอมนะครับอ่ะขอให้โชคดีสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการตอบรับที่ดีของหนังสือรู้รอดปลอดภัยก็หมดไปล็อตแรกละตอนนี้กำลังพิมพ์ล็อตที่สองในหนังสือเล่มนี้ผมก็ได้พูดเรื่องไอเรื้อรังหรือเสมหะในคอเรื้อรังมีอะไรที่เราต้องรู้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีหรืออยากจะสั่งสามารถสั่งผ่าน Official Line ของผมได้หรือสั่งผ่านเอ่อ YouTube หรือสั่งผ่าน Facebook ได้ครับจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยประสาน